อยู่อีสานเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา
นี่ทำอะไรเนาะคุณป้านี่
มาข้าวสิหว่านค่ะ
เอ้า มาข้าวสิหว่าน
หว่านตม
ปั่นแล้วบ่
ปั่นมื้ออื่น หว่านมื้ออื่นเลย
ปั่นแล้วหว่านเลย
กัน หมั่นเพียรขยัน เฮาก็อยู่กันได้ ปลูกผักปลูกนาหากินกันไป เฮาบ่อึดตายดอก
ได้พันธุ์ข้าวมาแต่ไสเนาะนี่เนาะ
โอ้ย โรงเรียนเล็กเขาให้มา
พันธุ์ข้าวอีหยัง
ข้าวมะลิ
ข้าวมะลิ
โคตรเวทระ ชื่อมัน พันธุ์ข้าว เขาเจ้าว่าต้องถนอมอย่างดี อย่าให้มีแนวอื่นปน
อันลอยๆ อยู่นี่เอาถิ่มบ่
ข้าวลีบ ข้าวเครื่อง
ข้าวลีบ พันธุ์ข้าวดีจั่งใด๋มาลีบหลายแท้
ธรรมดาล่ะ เกี่ยวมือ บ่ได้เป่าออก คืออันตีเอา บ่ได้เอารถเป่า
ครับ อันนี้เป็นพันธุ์ข้าวพิเศษ ได้มาบ่ได้ง่ายๆ เด้พันธุ์ข้าวหมู่นี่
คันบ่แม่นอาวเขา เขาก็บ่ให้
เออ อันนี้เป็น
พี่น้องกัน
เป็นข้าวพันธุ์พิเศษที่ลูกหลานเขาได้มาจากกลุ่มของเขา เขาสิมีกลุ่มอนุรักษ์
ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว
ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ใส่ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียว
ชีวภาพอย่างเดียว
ชีวภาพ บ่ใส่ปุ๋ยแนวอื่น เขาเฮ็ดการผสมพันธุ์มาจนกลายเป็นพันธุ์อิหยังก็ เวทอิหยังก็
เวทโคตระ
เวทโคตระนะ
สุดยอดของข้าว
สุดยอดของข้าว
เม็ดใหญ่ รวงใหญ่ หอม
ก็สิหว่านพอนาบ่ล่ะนี่
พออยู่
ได้มาสามถุงบ่ สามถุงปุ๋ย
สามถุงปุ๋ย
สามถุงปุ๋ย ครับ ถ้าเป็น
สิแบ่งข้าวใส่ข้าวเหนียวนำไฮ่หนึ่ง
แต่บ่พอก็เอาซ้ำมันได้อะเนาะ ได้มาเท่านี้
หลายอยู่ พออยู่ คันหว่านแห้งแล้วบ่พอดอก หว่านตมพออยู่ นาเกือบ 4 ไร่ เผื่อนาข้างบ้าน เผื่อไก่ เผื่อนก มันสิมาลักกินของเฮา เฮาบ่ได้ใส่หว่านใส่ยา
คือข้าว เท่าที่สังเกต เท่าที่รู้ เท่าที่เห็นมานี่ มันกลายพันธุ์ด้วยการปลูกติดกันหลาย
ก็มี
หลายชนิด หลายชนิด ข้าวเหนียวแน่ ข้าวเจ้านั่นนี่แน่ มันปลิวมาหากัน จากท่งนั่น จากท่งนี่ ปลิวมาใส่กัน มันพอหลายปี มันก็กลายพันธุ์ แต่ก่อนข้าวมะลิบ้านๆ ก็แซ่บก็หอม หุงหัวบ้านท้ายบ้านคือกัน แต่เดี๋ยวนี้
มันไปนำรถเกี่ยว
การเฮ็ดข้าวปลูกบ่ได้คัด เพิ่นว่าบ่ได้คัด สมัยแต่ก่อนแต่พ่อแต่แม่เพิ่นคัดว่าซั่นเด้ล่ะก็ได้ อันนี้ได้มาโดย โดยคนฮู้จักกันล่ะ คนฮู้จักมักคุ้นกันเป็นพี่เป็นน้องกัน เขาไปอยู่ในกลุ่มของเขา มันมีกลุ่ม
ตอนแรกเขาก็ได้มาบ่หลายดอก เขาให้มากิโลเดียว เขาก็เอามาปักกล้าดำเอา ขยายพันธุ์มาเรื่อย
ๆ คือพวกนี้สิบ่ให้หลาย ให้เอาไปแล้วคุณไปขยายเอง เขาจะเบิ่งความพยายามความอดทน จั่งให้หยังมาเนี่ย เขาจะให้บ่หลาย พวกกลุ่มหมู่นี้ ให้นิดเดียวแล้วคุณไปขยายเอง ไปดูแลไปทำให้ได้นะครับ อันนี้ก็ได้มาสามถุง เขาให้มาสามถุง ก็คงจะใส่ตัวนี้ล่ะ เป็นแม่พันธุ์ ในปีต่อไปก็สิต้องเก็บให้ดีๆ แช่นี่เพื่อเอาข้าวลีบออกแม่นบ่ หรือให้มัน
มาเม็ดข้าวไปนำ
อ๋อ มาเม็ดข้าวนำให้มัน คันแม่นใส่ไม้ก่อน คันสิตกกล้ามาหลายมื้อเด้ อันนี้มาจักมื้อแล้วนี่
มาคืนเดียว
มาเมื่อคืนนี่
หนึ่ง ถ้าเป่งน้ำบ่ตก มันสิตาย มันสิตาบอด ปกติข้าวแช่น้ำอยู่ 3 คืนก็บ่ตาย ตาก็บ่บอด
เห็นแต่เพิ่นเอาไปตกกล้านี่มันต้องแตกก่อนเด้ ต้องแตกฮาก แตกปากนกกระจาบบ่
มาคืนหนึ่งเอาขึ้นไว้ 2 คืนก็แตกปากจาบแล้ว แต่ว่ามา 2 คืน เอาขึ้นคืนหนึ่งก็แตกปากจาบคือเก่า
อันอยู่ในถุงนี่เป็นข้าวลีบหมดเลยบ่ ในกระคุ
ข้าวลีบ ข้าวเครื่องเม็ดสิเอาไปให้เป็ด
เครื่องเม็ดจากอันนี้บ่
เครื่องเม็ดจากข้าวเหนียวนำ แต่ข้าวเหนียวนำ
แสดงว่าเป็นข้าวลีบหลาย เพราะเป็นข้าวเกี่ยวมือ
ข้าวเกี่ยวนำอันพุ่น
ข้าวเกี่ยวมือนี่มัน เขาตีเอา บ่ได้ใช้เครื่องรถเกี่ยว บ่ได้เป่าข้าวลีบออกเนาะครับ มันก็เลยหลายครับ ก็ได้เวลาจะต้องหว่านแล้วครับ มันเดือนสิปลายเดือนพฤษภาแล้ว เสี่ยงละชาวนา เฮ็ดหยังก็ ถ้ามันสบก็ดีไป ถ้ามันบ่สบก็เอาใหม่ครับ นี่ได้ฤกษ์ได้ยามแล้ว ก็หน้าที่คือต้องเสี่ยงอย่างเดียวแหละ เสี่ยงหว่าน เสี่ยงนี่เบิ่งนะครับ มันบ่ได้ผลก็ไถใหม่ ปั่นใหม่ โอ้ย ว่าง่ายก็ยาก ว่ายากก็ง่าย ง่ายหม่องใด ง่ายหม่องรถไถรถปั่นนี่ล่ะ ถ้าแม่นสมัยแต่กี้มันก็ยากเนาะ ขั้นตอนนี้ ครับ อันนี้เป็นข้าวลีบเด้อนี่ ข้าวลีบ โอ้ หลายเติบอยู่ข้าวลีบ ลีบอีหลีบ่ มันลอยน้ำก็เอาออกเลย แต่ว่าคันเอาไปหว่านก็สิมีแตกอยู่เด้อนี่ ส่ำนี้ก็เกิดได้เพิ่น ลีบๆ นี่ก็ได้ ตายยากครับ ข้าวเป็นพืชที่ทน เป็นพืชที่ทนเติบอยู่ บรรพบุรุษเพิ่นก็คัดเลือกจัดสรรได้ดีนะ ครับ อัปเดตให้ฮู้เท่านี้ เราว่าสิหว่านข้าวแล้วล่ะคุณป้านี่ เพิ่นสิหว่านแล้ว ฝนก็ขาดไปสองมื้อมันน่ะ
มาสิให้พ่อใหญ่อำซอนศิลป์ไปซอยหว่านอยู่
มื้อนี้วันที่ 24 24 นั่นล่ะ ได้พิมพ์ผิดของยายอยู่นั่น มันหลงมื้อหลงเว็น
พ่อใหญ่อำซอนศิลป์สิไปหว่านข้าวอยู่บ่
แล้วเลยแล้ว
พ่อใหญ่อำซอนศิลป์หมอนัดค่ะ
มื้ออื่นสิไปหาหมอ
นัดหมอ
ครับ ก็อัปเดตเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
อยู่บ้านเฮา อุดมสมบูรณ์ น้ำโขงน้ำมูล น้ำชีไหลนอง